ก็อุ้ยอุ้ยเขาบอกว่าผมมาช้าไปหน่อยเขาจะมีการรำฟ้อนเล็บใช่ไหมครับ ก็เลยบอกว่า อ่า เดี๋ยวจะรำให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ อ่า แล้วเราไม่เจ็บขาเหรอ
ไม่ไม่ได้ได้
ได้นะ
ครูบาอาจารย์เขาให้ถอดรองเท้าใส่ไม่ได้
ครับ อ๋ออ๋อ
เปิ้ลเปิ้ลจะเอาเนกเอา
ผมก็เลยรบกวนว่าช่วยตีนิดนึง เพราะร่วมให้ติปไปแล้ว <laughs> ช่อง YouTube เรียกช่องนะครับ เล่นเพลงอะไรครับผมเล่นเพลงอะไรครับ เพลงเพลงอะไรน้องเพลงอะไร
อะไรครับ
เพลงโบราณเนาะ
ฟ้อนเมือง
ฟ้อนเมือง มีลิขสิทธิ์ไหมเผยแพร่ไม่มีเผยแพร่นะครับอันนี้
มง
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก สวยงามครับผม ก็พอให้ให้ดู ครับผม มีมีชื่อวงชื่อคณะอะไรไหมครับ ฟ้อนเล็บ อ๋อ ไหนไหนฟ้อนให้ดูเด้เด็กน้อย ละอ่อน <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ชื่อชื่อวงอะไรนะครับ น้องบอกอีกทีหนึ่ง
วงคณะช่อแลศิลป์
แล้วรับงานด้วยไหม
รับครับรับ
บอกได้เลยครับ
เอ่อรับรับงานได้นะครับ
ติดต่อที่
ติดต่อที่เบอร์ศูนย์แปดสามหกหนึ่งสี่แปดแปดสามศูนย์ครับ
ไปทั่วจังหวัดอื่นได้ไหม
ได้ครับ
แล้วค่าค่าจ้างค่าอะไรเป็นยังไง
ค่ะจะ
เดี๋ยวเขาติดต่ออีกที
พูด
ค่อยคุยกัน
หลังไม้หลังไม้
ครับค่อยคุยกัน
แล้วปกติไปนี่เล่นเพลงอะไรบ้าง
เล่นจะมี
ถ้าฟ้อนเล็บก็ฟ้อนเมืองเนี่ยแหละครับ
ฟ้อนเมืองเนี่ยจะมีเพลงแหย่งหลวง
ครับ
ปราสาทไหว
ครับ
เพลงอะไรอย่างเงี้ยมัน
ลาวเสียงเทียน
นึกไม่ได้ <laughs> มันเยอะมากเลยครับ
<laughs> แล้วแล้วทีมทีม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงทีมคนรำนี่ อ่า เป็นคณะ
ครับ
แลพระงาม
คณะช่างฟ้อนอ่า
อ๋อพวกพวกอุ้ยอุ้ยเนี่ยเหรอ
ครับ
ครับ มีมีมีแบบนางรำคนอื่นๆได้ไหม หรือว่าที่เห็นแถวนี้กี่คนทั้งหมดกี่คน
ได้ครับได้ครับ มีเยอะครับ
มีเยอะ
บ้านช่อแลเนี่ยมีสิบเอ็ดหมวด
ครับครับอะไรครับผม
คณะนี้นะ
ครับ
โปจะถาม
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ผมจะไปขี้
<laughs>
อ่าคือช่อแลนะครับจะมีสิบเอ็ดหมวดทุกหมวดเนี่ยจะมีช่างฟ้อนหมดเลย
ครับ อ๋อ
ครับผมจะมีช่างฟ้อนหมดเลยตั้งแต่หัวบ้านยันหางบ้าน
อ๋อ
ครับจะมีช่างฟ้อนหมด
มีการซ้อม
รวมกันแล้วก็เกือบห้าสิบกว่าคน
โอ้โหอาอายุอายุน้อยสุดนางรำนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ
น้อยสุด
น้อยสุดนี่ห้าสิบขึ้นไปครับ
<laughs>
สูงสุดหกสิบขึ้น
อ่าที่ไปเกิดใหม่แล้วก็มีใช่ไหมครับ
ครับ เอ่อนี่นะครับ บ้านช่อแลรับสอน
ครับ
ด้วยนะครับ รับสอนกองตึงนง เป็นเด็กเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับรับสอนไม่เก็บเงินครับ
อืม อ
รับสอืน
ม ต้องไหว้ครู
ไหว้ครูครับ
ต้องต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เอ่อการไหว้ครูไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ เงินเนี่ย
กี่บาทกี่บาท
เงิน เงินสามสิบหกบาท
สามหก
ครับ สวย สวยหมากสองสวย
ครับ
ครับ สวยดอกสองสวย
ครับ
แล้วก็ขอบุหรี่หนึ่งซองครับ
อ๋อเหล้ามีไหม
เป็นค่าขันตัง
เหล้ามีไหม
เหล้านี่ส่วนมากจะใช้ก็ได้นะครับ ไม่ใช้ก็ได้
เดี๋ยวครูเมาสอนไม่ได้เลย
ขันขันตั้งต้องมีครับ คือผมผมก็เป็นแหมเนี่ย ผมมีขันตั้ง
อ๋อ
ขันตั้งครูผมนะครับ
ครับ
มีสี่ขันเป็นขันครูครูใหญ่ครูหลวง
ครับ อืม
ครับ ถึงปีหนึ่งเขาก็ยก
อืม
ยกครูครั้งหนึ่งครับ
อันนี้เรียกว่ากองอะไรนะ
กองแอล
กองแอล
กองแอลคนไทยเรียกกองแอล คนเมืองจะเรียกกองตึงนงหรือ
กองตึงนง
กองตึงถง
ตึงถง
ครับ
อืม แพงไหมครับ ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งสองสามหมื่นได้นะครับ
อ๋อ อุ้ย โอ้ย มี โอ้โห ดีไม่โดนตา
แพงครับ ก่อนจะเฮนี่ต้องมีครูมีบา
ครับ
ถ้ามาตีเล่นน่ะบาบาบาทุก
ครับ
ขออู้พื้นเมืองเนาะคือบาทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวจุก
เอามาแบบ
เดี๋ยวจุก
เหมือนมาลบหลู่เขาอะ
ครับ
ตีมาเล่นแบบเนี่ยคือถ้าใครอยากใครอยากเรียนจริงๆนะครับ มาติดต่อผมได้
คือคือภาคกลางบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะจุก เดี๋ยวจะจุก
อ่าใช่ใช่
ภาคเหนือเหมือนกัน
ครับ จุกเลย
โอ
เล่นไม่ได้นะครับของพวกนี้นะมีมีครูมีบา
้ ครับผม สุดท้ายบอกเบอร์โทรที่
อ่าสุดท้ายนะครับ
อีกครั้งหนึ่ง คนอยากเรียน คนอยากจ้าง
คนอยากเรียนคนอยากจ้างนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง สี่ แปด แปด สาม ศูนย์
น้องเป็นเจ้าของเบอร์นี้เลยเปล่า
ครับผม
ชื่อ
ชื่อน้องเม่นนะครับ
โอเค
หัวหน้าวงช่อแลศิลป์
โอเค
ครับผม
ก็
พร้อมจ้างฟ้อนตัว
ยินยินดี
ถ้ามีการ
ถ้า
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม เท่านี้ก่อนนะครับ
มีฟ้อนเล่น
มีฟ้อนเล็บถ้ามีงานขันตุก
จะจะพูดพูดหมดยัง
งานขันตุกอย่างก็เอาฟ้อนเล็บเอากล่องฆ้องกล่องไปตัว
อ่า
อ่า
ได้
ได้หมดเลย
ครับ
เจ้า
ไปทั่วประเทศ รับงานทั่วประเทศ
ไปหมดเลยคะแนนก็ไป
ครับไปหมด
ครับ
ไปคะแนนก็มี <laughs> คือติดต่อมา
อ่า ติดต่อมา
อ๋อ
เราจะเอารถตู้ไปตีไปอย่าง
ครับผม ขอบใจมากครับ
ครับ
เจ้า
หวัดดีครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผม ครับ ช่อง YouTube Richok พามาดูอย่างนี้ <laughs> ฝากฝากไว้เรียบร้อยฮะ
ซื้อซื้อน้ำเมี่ยงหรือยังครับ
เอามีเมี่ยงซื้อหรือยังอ่ะ
น้ำเมี่ยงซื้อหรือยัง
น้ำเมี่ยง น้ำเมี่ยงอ่ะ
มีเมี่ยงอ่ะ